ครั้นแล้วก็กลับอีกเพราะงั้นยังมีอนุโลมและยังมีปฏิโลมก็มีเขามีอนุโลมเขามีทั้งปฏิโลมเขามีเหมือนกันในหลักฐานแต่ว่าไอ้อนุโลมน่ะอะไรอนุโลม แล้วก็ไป แล้วก็อนุโลมกลับมาปฏิโลมกลับมาอีก อยู่ในวิปัสสนานั่นแหละถึงอนุโลมแล้วก็ไม่ได้นะไม่หยุดนะ ถึงอนุโลมแล้วก็ไม่หยุด เพราะในวิถีเดียวกันอีกมรรค อนุโลมอุปจา อุปจาระบริกรรม อนุโลม โคตรกับปู ห้าสี่เลยนะมรรคห้า ผล ทันทะบุคคลที่ตรัสรู้ช้าก็ผลสอง เป็นเจ็ดหมดแล้ว ลงภวังค์ จิตก็เป็นภวังค์ไปอย่างนี้ถ้าหากว่าตรัสรู้เร็ว ผลก็สาม อุปจาไม่มี ข้างบนไม่มีอุปจา ลดข้างบนแล้วก็มาเพิ่มข้างล่าง คนที่ตรัสรู้เร็วติขะบุคคล ผลก็สามก็จบแค่นั้นเองฮะเนี่ย แล้วทีนี้แหมนี่อธิบายไปโอ้โห มาประมาณใช่ไหม มันก็ไม่น่า แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเราเข้าใจเราก็ได้ เราก็อ่านเพราะอะไรเข้าใจมันก็รู้ว่าผิดใช่ไหม อุปมาอย่างนี้ไม่ตรงกันถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้อง นึกไปถึงเรื่องอุปมา เพราะงั้นแต่ก่อนมีคนไปเข้ากรรมฐานเนี่ยอย่างเงี้ยท่านอาจารย์สุขท่านก็สอนท่านอาจารย์สุขท่านก็ไม่เคยปฏิบัติ เป็นแต่ได้ยินดิฉันก็สอนท่านสงสัยอะไรท่านก็มาถามมาอะไรแต่อะไรงั้นสอนจนกระทั่งวิธีสอนรูปสอนนามให้ดู เราก็อยากจะให้ท่านเป็นอาจารย์เพราะท่านเป็นพระใช่ไหมทีนี้พวกพระเถระต่างๆก็อาจจะอยากมาเรียนถ้าเป็นเจ้าคุณแล้วใช่ไหมก็ได้อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนา ท่านก็สอนคนก็เข้ากรรมฐานกัน เข้ากรรมฐานเสร็จแล้ว มันเป็นห้องในการเรียนนะ มันเป็นสองแถวนี่นะไอ้ตรงกลางก็เดิน <coughs> ก็กระโดดทำท่า ถกเขมร ออกมาเอ๊ะคนกรรมฐานก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเป็นจีนนะจะชื่อไล นี่ เอ๊ะในไลจะเป็นอะไรนะเอ๊ะทำไมนายจะทำอะไรนั่นไปไหน ฉันจะข้ามโคตรภู เพราะอุปมาเหมือนกระโดดข้ามคลองใช่ไหม อันนี้ก็จะทำท่าเหมือนกับกระโดดข้ามคลองอย่างนั้นจะกระโดดนี่ ถามว่าจะทำไมบอกว่าจะข้ามโคตรภู เนี่ยดูสิคะเมื่อฟังอย่างนั้นแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวมันก็เลยนึกถึงภาพนั้นขึ้นมาก็จะทำตัวให้เป็นภาพนั้นอย่างนั้น เนี่ยและนี่ก็เหมือนกันอีกาบินขึ้นไปแล้วกลับมาแล้วก็ขึ้นไปอีกเนี่ยแล้วก็กลับมาบินขึ้นไปเล่าดูซ้ายดูขวายังไม่เห็นฝั่ง ก็กลับมายืนอยู่ที่ปลายเสากระโดงเจ็ดขณะเนี่ยเจ็ดขณะนั่นเท่านั้นแหละนะ กลับไปกลับมายังไง โธ่ ก็กลับมายังอยู่ที่ปลายเสากระโดงนั่นอีกเล่าตกว่าบินขึ้นเนืองเนือง ถ้าเห็นฝั่งก็บินไปเฉพาะหน้าสู่ฝั่งถ้าไม่เห็นฝั่งก็กลับมาจับปลายเสากระโดงดังเก่าอันนี้มีอุปมาฉันใดวิปัสสนาปัญญาชื่อว่าสังขารุเบกขาญาณนั้น เมื่อพิจารณาเห็นพระนิพพาน เส้น เห็นพระนิพพานสันทัด ก็สลัดเสียซึ่งสังขารปวัติเพราะพระอีกาเห็นพระนิพพานชัดก็สลัดเสียซึ่งสังขาร ก็สลัดเสียซึ่งสังขารปวัติ โดยไม่ได้เอาสังขารเป็นอารมณ์แล่นไปสู่พระนิพพานยึดเหนี่ยวคล้ายๆว่าทำตามใจหมดอะนึกจะทำยังไงก็ทำไปทั้งๆที่เป็นอนัตตานั่นแหละ ก็รู้ว่าเป็นอนัตตาเห็นอนัตตาแล้วด้วย ก็ยังอุปมาให้เป็นอัตตาจนได้นี่ แล่นไปสู่พระนิพพานหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้ายังไม่เห็นพระนิพพานสันทัด ยังบ่มิอาจ จะยึดหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ ก็กลับยึดหน่วงเอาสังขารเป็นอารมณ์โถ่เอ้ยมันไม่ได้มันก็ต้องอยู่แค่นั้นแหละไม่ใช่จะไปแล้วที่จะเอากลับมาอีก พิจารณาสังขารนั้นแล้วแล้วเล่าเล่า ครั้นแล้วเบื้องขยับขึ้นพิจารณาขยับขึ้นพิจารณาพระนิพพานอีกนี่ดูสิพระนิพพานเนืองเนืองไม่รู้ทำยังไง แล้วพระนิพพานอะไร เวลานั้นมีพระนิพพานคอยอยู่อย่างนั้นเหรอ ฮะ คืออะไร ถึงได้ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปจะเห็นพระนิพพานเนี่ยดูสิโถ่เอ้ย ขึ้นไปเห็นจะพระนิพพาน นั้นเนืองเนืองถ้ายังไม่เห็นนิพพานนั้นปรากฏ ก็ ละลงมาพิจารณาสังขารยึดเหนี่ยวอสังขารเป็นอารมณ์อีกเล่าอุปมาดังกาที่บินขึ้นเนืองเนืองยังไม่ได้ เห็นฝั่งปรากฏก่อนและบินกลับมาจับปลายเสากระโดงอยู่นั้นวิปัสสนาปัญญาอันชื่อว่าสังขารุเบกขาญาณนี้มีกิจ อันจะพิจารณาซึ่งสังขารธรรม เป็นพิธีมีประการต่างๆก็ว่ามาแล้วล่ามาแล้ว42อย่างเนี่ยเป็นอย่างมากอ่ะ ตั้งแต่เห็นสี่สามในสี่ในเรื่อยๆมา พิจารณาแผ่ออกไปโดยในพิสดารแล้ว พิจารณาให้ย่อ ให้น้อยถอยเข้ามาเป็นขั้นขั้นเล่ามีอาการเหมือนบุคคลอันล่อนแป้งเห็นไหมเห็นไหม แผ่แป้งออกแล้ว ก็ล่อนเข้าให้กลมอยู่ในปลายกระด้ง มิฉะนั้นมีอาการเหมือนบุคคลอันบีบป้ายที่หีบแล้วด้วยแม่กง บุคคลอันล่อนแป้งยุด และบุคคลอันบีบป้ายนั้นมีแต่จะย่ำยีแป้ง และฝ้าย ให้แหลกละเอียดมิให้หยาบ ให้คายอยู่ได้ และมีฉันใดสังขารุเบกขาญาณก็ย่ำยีสังขาร พิธีพิจารณาให้แหลกละเอียด มีอุปมาดังนั้น แหลกละเอียดอะไร ใช่ไหม คือว่าเหมือนกับล่อนแป้งละพิจารณาจนกระทั่งไม่มีตัวมีตนเลย ไม่เป็นก้อนเป็นแท่งเลยถ้าเป็นก้อนเป็นแท่งขึ้นมามันก็จะเป็นอัตตามันก็ยังจะมีอัตตาอยู่นี่พิจารณาจนแหมแหลก กี่นายกี่นายกี่นายไม่มีเลยจะไปหาตัวในที่นั้นนะไม่มีแล้วก็มาเหมือนกับล่อนแป้งละเอียดจนกระทั่งไม่มีก้อนเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนฆนะสัญญาไอ้ก้อนน่ะคือฆนะสัญญาใช่ไหมทีนี้ไม่มีแล้วแจกกระจายไปหมดเลย ขันน่ะแต่ละขันละขันหมดแยกไปหมดเลย เนี่ย ละเอียดหมดสังขารขันธ์นี่50เนี่ยเจสิกแต่ละอันละอันละอันก็พิจารณาหมดไม่มีตัวมีตน แต่ที่ท่านรวมเป็นขันธ์ท่านไม่ได้จำแนกพิจารณา แต่ว่าความหมายคืออย่างนั้น ให้ละเอียดมิให้หยาบ ให้คายอยู่ได้มิฉะนั้นสังขารุเบกขาญาณก็ย่ำยีสังขารด้วยพิธีพิจารณาให้แหลกละเอียดมีอุปมาดังนั้นสังขารุเบกขาญาณนี้เมื่อย่ำยีสังขารให้แหลกละเอียดด้วยพิธีพิจารณาโดยนัด ที่สำแดงแล้ว มาแต่หลังนั้น ท่านเห็นสังขารธรรมทั้งปวงปรากฏโดยเปล่าโดยสูญสิ้นแล้วก็หายสะดุ้งหายกลัวแต่สังขาร หายรัก หายใคร่ในสังขารตั้งอยู่ในที่มัธยัสถ์มิได้พิจารณาสืบต่อไปโดยในพิสดารนี่แปลว่าอย่างเดียวนะก็ได้นะ คงตั้งอยู่ในอนุปัสสนาสามประการคืออนิจจานุปัสสนาและทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาเมื่อตั้งอยู่ ในอนุปัสสนาทั้งสามประการนี้ สังขารุเบกขาญาณนั้น ก็ถึงซึ่งภาวนะ ซึ่งภาวะเป็นวิโมกขมุขะสามประการ แปลว่าพิจารณาไตรลักษณ์เนี่ยอันใดอันหนึ่งแล้ว ก็ถึงซึ่งวิโมกข์คือว่าการพิจารณาปัญญานั้นน่ะที่เห็นไตรลักษณ์อันใดอันหนึ่งจะเป็นอนิจจังหรือทุกขังอนัตตาก็ตามนะ ก็ ถึงวิโมกข์หมายถึงว่า พ้นละจะพ้นออกแล้วจะพ้นออกจากวิปัสสนาสังขารุเบกขาญาณนั้นพ้นด้วยอะไรด้วยอำนาจของอนิจจังนั่นเอง เห็นอนิจจังจนกระทั่งเห็นโทษของสังขารเห็นไม่มีสาระเห็นไม่มีตัวมีตนทุกอย่างนี่ แต่ว่าด้วยอำนาจอนิจจัง เห็นอันนั้นแหละว่าไม่เป็นสาระ เห็นอันนั้นความเกิดขึ้นและดับไปเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยว่าไม่ใช่ความสุข เห็นความไม่เที่ยงที่ดับไปนี่ว่าไม่เป็นสาระแก่นสาร อย่างนี้แต่ว่าอาศัยอนิจจังอันเดียว ความไม่เที่ยงอันเดียว นี่ก็เป็นทางออกสามทาง สามทางคือว่าจะออก วิโมกข์ออกทางไหนพ้นวิโมกข์นี่แปลว่าพ้นใช่ไหม ออก วิโมกขมุขะสามประการคือเกิดที่สังขารุเบกขาญาณ คืออนิมิตตวิโมกข์ อนิมิตตวิโมกขมุขะ วิโมกขมุขประการหนึ่งอัปปนิหิตตวิโมกขมุขประการหนึ่ง ศูนยตะวิโมกขมุข ประการหนึ่ง ด้วยอำนาจ ที่มีสัทธินทรีย์ อันนี้ก็ยังมีอีกในหนึ่งว่าเมื่อที่พ้นออกไปน่ะ พ้นออกไปด้วยอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตานะ อันนี้พระอริยะนั้นก็ยังแบ่งอีกว่า ด้วยอำนาจ มีสัทธินทรีย์ คือว่าศรัทธามีศรัทธาเป็นกำลังที่พ้นเนี่ยด้วยอำนาจของศรัทธา คือในอินทรีย์ห้า และมีสมาธินทรีย์หรือว่า มีสมาธิ มากมีกำลัง และปัญญินทรีย์ เป็นอธิบดี นี่ เป็นอธิบดีปัจจัย ตกว่าสังขารุเบกขาญาณแยกออกเป็นวิโมกขมุขะสามประการนี้แยกออกด้วยอำนาจอนิจจานุปัสสนา ด้วยอำนาจ อนุปัสสนาทั้งสามนี้เองถ้าสังขารุเบกขาญาณนั้นคงตั้งอยู่ในอนิจจานุปัสสนาพิจารณาสังขารโดยกำหนดแต่ที่เกิด ไปกราบเท่าดับ เห็นสังขารธรรมโดยสิ้นไปชิบหายไปมีสัตทินรีเป็นอธิบดีปัจจัยแล้ว และขยับขึ้นพิจารณาพระนิพพานยึดหน่วงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ในการใด ก็ได้นามบัญญัติชื่อว่าอนิมิตต วิโมกขมุขะ มาอย่างนั้น อ๋อถูกแล้วนี่อนิจจังนะฮะ นี่ ท่านพูดถึงว่า สำเร็จด้วยคือว่าคนที่แลเห็นไม่ความไม่เที่ยงแล้วเห็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงแล้ว ใจก็ นึกไป เกิดความเบื่อหน่ายในสังขารเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นสังขารเป็นโทษเป็นภัยแล้ว ก็อยากจะพ้นจากสังขาร จิตที่หน่วงอภนิพพานคือจิตที่อยากพ้นสังขารนั่นเอง เวลานั้นนิพพานตัวยังไม่รู้จัก ก็อยากจะพ้นจากสังขารนั่นแหละชื่อว่าจิตได้อย่างลง ได้อย่างลง ในพระนิพพานแล้วจิตนั้น เข้าถึงแล้วเพราะว่าการที่จะพ้นจากสังขารมีแห่งเดียว คือที่พระนิพพานเท่านั้น ที่อื่นไม่มี ใน31ภูมินี้ ก็ชื่อว่าแต่ในที่นี้ท่านบอกว่า ยึดหน่วงอพระนิพพาน ทีนี้ก็คล้ายๆกับว่าพระนิพพานนั้นน่ะ มีอยู่ แล้วก็ไปยึดหน่วงเอา อย่างนี้ใช่ไหม เป็นอารมณ์ได้ในการใดก็ได้นามบัญญัติที่ว่าอนิมิตตวิโมกขมุขะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือว่า ความ ก็เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็มีศรัทธา ศรัทธาเป็นอธิบดีในที่นั้น เพื่อ ศรัทธาในพระนิพพานคือศรัทธาในความพ้นทุกข์นั่นแหละศรัทธาในธรรมที่พ้นจากทุกข์ศรัทธาในธรรมที่พ้นจากสังขารนั่นเอง ก็มีศรัทธาแม้ คืออยากจะพ้นจากสังขารนั่นแหละ อย่างนี้เมื่อเห็นความไม่เที่ยงแล้ว ก็เท่ากันกับเห็นทุกข์ เห็นศูนย์เห็นไม่มีสาระเกิดอนัตตาก็เข้าด้วยเหมือนกันแต่ว่ามีอนิจจังเป็นอธิบดี แต่ว่าทั้งสามนั้นก็เข้าด้วย แต่ว่าการเป็นอารมณ์นั้นเป็นเฉพาะอนิจจังเป็นอธิบดีที่เป็นปัจจัย ถ้าสังขารุเบกขาญาณนั้น คงตั้งอยู่ในทุกขานุปัสสนา แปลนี่ เห็นทุกข์พิจารณาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์นะฮะ สังขารธรรมนั้นปรากฏโดยเป็นโดยภัย เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยอะไรความสังเวชนั้นบังเกิด ในจิตสันดาน ประกอบไปด้วยสมาธินทรีย์เป็นอธิปติปัจจัยใช่ไหม ปัญญานั้นก็หนักขึ้นพิจารณาพระนิพพานยึดตวงเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ในการใดพูดอย่างนี้ก็ลำบากเหลือเกิน ไอ้สภาวะความจริงมัน ไม่ใช่อย่างนี้คือว่าภาษาบาลีหรือไงอาจจะเป็นอย่างนี้แต่เมื่อมาแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ไม่ล่ะมันทำให้เนื้อความนี่เสียทำให้คนเข้าใจผิดคล้ายๆกับว่าพระนิพพานนี่มีอยู่แล้วเห็นแล้วไปยึดหน่วงพระนิพพานมาก็ตัวยังไม่ถึงยังไม่เห็นเลย เป็นแต่ว่าจิตนั้นหยั่งลงในพระนิพพานที่หยั่งลงในพระนิพพานน่ะคือว่าไม่อยากมีสังขารอยากจะพ้นจากสังขารเหล่านั้นเท่านั้นเอง คือหยั่งลงเองนะไม่ใช่ละไม่ใช่เราจะไปคิดว่า เราจะหน่วงเอาพระนิพพาน หรือเราจะนึกว่าอยากจะพ้นจากสังขารไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่คือว่ามันจะต้องเป็นไปเองด้วยเหตุปัจจัยที่จิตใจธรรมดาคนเราไปเห็นทุกข์เห็นโทษ ก็ไม่อยากจะมี ไม่อยากจะอยู่ กับสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษเหล่านั้นคือสังขารธรรมหรือขันธ์ห้านี่หรือนามรูป เนี่ย เพราะฉะนั้น และทีนี้ ก็ต้องตรงกันข้ามใช่ไหม ทีนี้ทำไมสมาธิมาก คนที่ พิจารณา รู้สึกว่าเป็นทุกข์มากทุกขานุปัสสนาเนี่ยเพราะอะไร เพราะคนนั้นมีสมาธิ เคยทำสมาธิมามากทำเสมอ นี่สมาธินั้นน่ะมันเป็นสุข มันเป็นความสุข คนที่ได้สมาธิแล้วต้องรู้สึกว่าเป็นสุข แต่นี่เมื่อรู้สึกว่าเป็นสุขพอเกิดวิปัสสนานี่วิปัสสนานี่ไม่มีสุขมีแต่ทุกข์เท่านั้นเอง นั่นเมื่อยังไม่เกิดวิปัสสนามีสมาธิแต่ว่ายัง ไม่ใช่วิปัสสนา ก็รู้สึกเป็นสุขมีสุขมีปิติมีอะไรแต่อะไร ก็ไม่สามารถจะอันนั้นก็เป็นที่อาศัยของกิเลส นี่เมื่อและนี้เมื่อมายกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้ว ยกขึ้นสู่วิปัสสนานี่ก็ ความรู้สึกที่ว่าเป็นสุขเนี่ย พอวิปัสสนาเกิดแล้วก็เห็นตรงกันข้ามเลยไอ้ความรู้สึกที่ว่าสมาธิเป็นสุขเนี่ย ก็จะหายไป จะดับไปทันทีความพอใจในสมาธิก็จะละไป จะเสื่อมสิ้นไป ก็จะเห็นเป็นทุกข์อยู่ คือว่าความรู้สึกตรงข้ามเหมือนอย่างเราร้อนนี้ แล้วเราเข้าไป ในที่ที่เย็น ความมันตรงกันข้ามเลยหรือเราอยู่ในที่ที่เย็นพอออกมาแล้วเราร้อนอย่างนี้ ก็ปรากฏชัดไอ้ความร้อนน่ะปรากฏชัดถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในที่เย็นแล้ว ออกมาก็จะไม่รู้สึกว่าร้อนเท่าไหร่ พระอันนี้ท่านได้บอกว่า เพราะ อาศัยสมาธิ สมาธินทรีย์เพราะในอินทรีย์ห้ามีสมาธิเป็นอินทรีย์ด้วย เมื่อออกมาแล้วก็ เมื่อวิปัสสนาเกิดแล้วก็จะเห็นทุกข์เวลานั้นเราเห็นเป็นสุขเห็นเป็นสุขนี่มันเป็นวิปลาสวิปลาสยังละไม่ได้ในที่นั้นยังเห็นสังขารธรรมคือขันธ์ห้าหรือนามรูปนั่นเองเป็นสุขอยู่ ที่เห็นว่าสมาธิดีสมาธิเป็นสุขคือเห็นขันธ์ห้านั่นแหละดีเห็นขันธ์ห้านั่นแหละเป็นสุข แต่ที่จริงก็เป็นวิปลาสไม่มีขันธ์ห้านี่พระพุทธเจ้าเทศนาก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นไม่มีสุขเลย อันนั้นก็เป็นวิปลาสไปสมาธิยังไม่สามารถจะละวิปลาสธรรมได้ เพราะงั้นเมื่อยกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วนั่นแหละ คือพวกนี้ก็โดยมาก พวกที่ได้ฌานปฐมฌานอะไรนี่ แล้วก็ ออกจากฌานยกขึ้นสู่วิปัสสนา นี่พวกนี้แล้ววิปัสสนาเกิดเพราะงั้นจึงเห็นว่า ความสุขนั้นไม่มีเพราะความสุขนั่นเองก็ไม่เที่ยงสมาธินั้นก็ไม่เที่ยงเหมือนกันตกอยู่ในไตรลักษณ์เหมือนกัน นี่สำหรับผู้ที่มีสมาธิมากนะคะ ก็เลยเห็นทุกข์วิปัสสนาก็รู้สึกอารมณ์เป็นทุกข์มาก ทุกข์เป็นอารมณ์นะ ก็ได้นามบัญญัติชื่อว่าอัปปนิหิตะวิโมกขมุขะในการนั้น นี่สังขารุเบกขญาณนะแต่ว่าชื่อมรรคชื่อ ผลนิพพานก็เป็นชื่อเดียวกัน ถ้าสังขารุเบกขาญาณนั้นคงตั้งอยู่ในอนัตตานุปัสสนาพิจารณาสังขารธรรมโดยอาการอันใช่อาตมาใช่ของอาตมา เห็นสังขารธรรมนั้นปรากฏโดยเปล่าโดยศูนย์นะศูนย์จากตัวตนนะ ศูนย์จากตนศูนย์จากของตนไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าศูนย์จากสภาวะธรรมนะ สภาวะธรรมมีอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ตัวตน โดยเปล่าโดยศูนย์มีปัญญินทรีย์เป็นอธิบดี เป็นอธิบดีปัจจัย ถ้าอนัตตาแล้วเราก็ผู้ที่หนักไปด้วย ปัญญาปัญญามาก เพราะว่า ธรรมทั้งหลายนี่ เห็นเป็นอนัตตาเห็นอนัตตามากนะ นี่อันนี้ก็ ไม่เห็นเป็นทุกข์ไม่เห็นแต่ว่าเป็นไม่เที่ยงก็มีทุกข์ก็มีอยู่แต่ว่าความรู้สึกในอารมณ์นั้นรู้สึกว่าไม่มีสาระแก่นสารไม่มีตัวไม่มีตน ไม่ใช่ของตนอะไรนี่ ศูนย์จากประโยชน์อันที่เป็นสาระอันแท้จริง เป็นอธิบดีปัจจัยแล้วก็ขยับขึ้นพิจารณานิพพานยึดหน่วงอพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้การใด ก็ได้นามชื่อว่าสุญญตะวิโมกขมุขะในการนั้น ข้อซึ่งเรียกว่าวิโมกขมุขะนั้นด้วยอัตถะว่าเป็นอุบายให้ได้วิโมกขธรรมสามประการ คืออนิมิตตวิโมกข์อปนิหิตตวิโมกข์และสุญญตวิโมกข์ วิโมกข์ทั้งสามนี้มิใช่อื่นคือพระอริยมรรค อริยมรรคได้ชื่อว่าวิโมกข์นั้น ด้วยอัตถะว่าพ้นจากกิเลส ได้ชื่อว่าอนิมิตตะนั้นด้วยอัตถะว่าพระโยคาพจรได้ด้วยกิริยาที่กระทำมนสิการโดยอนิจจังและมีสันดานมากไปด้วยศรัทธา และพระอริยมรรคได้ชื่อว่าอัปปนิหิตตวิโมกข์นั้น ด้วยอัตถะว่าพ้นจากกิเลส ด้วยอัตถะว่าพโยคาวจร ได้ด้วยกิริยาที่กระทำมนสิการ อัปปนิหิตตวิโมกข์ มนสิการโดยทุกขัง และมีสันดานมากไปด้วย ปัสสธิเจตสิก และสมาธินทรีย์ ปัสสธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ เพราะว่าโพชฌงค์จะต้องสมบูรณ์ในมรรคจิต อันนี้ก็ธรรมเหล่านี้ก็เกี่ยวอยู่ในโพธิปักขิยธรรมทั้งนั้น จะเป็นสมาธิหรือจะเป็นปัญญาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ ใน ขอบเขตของโพชฌงค์ทั้งนั้น หรือขอบเขตของโพธิปักขิยธรรมนี่ก็เลื่อยมาตั้งแต่สติปัฏฐาน สติตัวสติปัฏฐานเองก็เป็นโพชฌงค์ เป็นองค์ของโพชฌงค์เหมือนกัน โพชฌงค์ก็แปลว่าเป็นธรรมที่จะ ให้ตรัสรู้ อริยสัจธรรม และพระอริยมรรคได้ชื่อว่าสุญญตวิโมกข์นั้นโดยอัตถะว่าพ้นจากกิเลสโดยอัตถะว่าพโยคาพจรได้ด้วยกิริยาจะทำมนสิการโดยอนัตตา และมีสันดานมากไปด้วยปัญญาและปัญญินทรีย์ ในหนึ่งว่า พระอริยมรรคจะได้นามบัญญัติชื่อว่าอนิมิตตวิโมกข์และอัปปนิหิตตวิโมกข์และสุญญตวิโมกข์นั้นได้ด้วยอำนาจพระนิพพานธรรมที่บังเกิดเป็นอารมณ์ถ้าพระนิพพานธรรมที่เป็นอารมณ์แห่งมรรคจิตนั้น ปรากฏแจ้งโดยอาการอันหาสังขารและนิมิตมิได้ สังขารและนิมิตนะ นี่สังขารและนิมิต นิมิตเนี่ยหมายถึงอารมณ์ สังขารและนิมิต คือได้แก่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าหรือรูปนามนี่ หาสังขารและนิมิตมิได้ นี่พูดถึงจะออกไปแล้วนะออกไปแล้วจะออกละสังขารและนิมิตมิได้พระอริยมรรคจิตนั้น ก็ได้นามปรากฏชื่อว่าอนิมิตตวิโมกข์ หาสังขารและนิมิตมิได้หมายถึงว่าอนิมิตตวิโมกข์นี่พิจารณาอนิจจังใช่ไหม เพราะงั้นที่หาสังขารและนิมิต ที่เป็นอนิจจังไม่ได้ ไม่มีอนิจจัง หมายถึงว่าไม่มีอนิจจังผู้ที่จะพ้นที่จะออกไป ต้องไม่มีอนิจจัง พระอริยมรรคจิตนั้นก็ได้นามชื่อว่าอนิมิตตวิโมกข์ ถ้าพระนิพพานธรรม ที่เป็นอารมณ์แห่งมรรคจิตนั้น ปรากฏแจ้งโดยอาการ อันหาราคาปณิธิ บ่มีได้ ราคา ราคะนะตัณหานะ พระอริยมรรคจิตนั้นก็ได้นามชื่อว่าอัปปนิหิตตวิโมกข์ ถ้าพระนิพพานนั้น พระนิพพานธรรมที่เป็นอารมณ์แห่งมรรคจิตนั้น ปรากฏ โดยแจ้ง อันสูญเปล่าจากสังขารธรรม อภิจารณาอนัตตา สุญญตวิโมกข์ พระอริยมรรคนั้น ก็ได้นามปรากฏชื่อว่าสุญญตวิโมกข์ ก็อันเดียวกันนะ แต่นี้ ความเป็นอนัตตาก็ต้องสูญเหมือนกันในที่นั้นอนิจจังก็ต้องสูญเหมือนกัน อีกในหนึ่งว่าพระอนิจจานุปัสสนานั้น จะเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์ก็สมควร เพราะเหตุว่าพิจารณาเห็นสังขารธรรมไม่เที่ยง สละเสียซึ่งกิริยาอันถือมั่นว่าสังขารธรรมเที่ยง และทุกขานุปัสสนานั้นจะเรียกว่าอัปปนิหิตวิโมกข์ก็สมควรพระเหตุว่า <coughs> พิจารณาเห็นสังขารธรรมประกอบไปด้วยทุกข์สละเสียซึ่งกิริยาอันถือมั่นว่าสังขารธรรมประกอบไปด้วยทุกข์ เป็นไง นี่อ่าน อย่างนี้แล้วก็ฟังก็ลำบากนะ สละละเสียพอเห็น อย่างนั้นก็สละละเสีย ซึ่งสังขารธรรม ที่พิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงพิจารณาเห็นว่าเป็นทุกข์พิจารณาเห็นว่าใช่ตัวใช่ตน ก็สละละเสียซึ่งกิริยาอันถือมั่นนั้นว่าสังขารธรรมประกอบไปด้วยทุกข์ นี่สมาธินะ อนัตตานุปัสสนานั้น <coughs> จะเรียกว่าสูญญตวิโมกข์ก็สมควรเพราะเหตุพิจารณาเห็นว่าสังขารธรรมใช่อาตมาใช่ของอาตมาสละเสียซึ่งกิริยาที่ถือมั่นว่าสังขารธรรม เป็นอาตมา และเป็นของอาตมา สังขารุเบกขาญาณนี้เป็นปัจจัยที่จะให้สำเร็จ เป็นพระอริยะ